สิทธิ์อ่ะเข้าใจปะ ก็เหมือนเดิม
เออตั้งขยับเข้ามาได้
ตาก็หยบเข้ามาก็ได้พี่ไม่กัดหรอกพี่ฉีดยา
กลัวอะไรขนาดนั้นนะ กลัวพี่แพทเหรอ
ก็ถ้าเป็นอย่างเงี้ย ที่จะแบบเนี้ย
พี่บอกว่าพี่ฉีดยาแล้วไง โอเคพี่ก็จะเล่น
น่ากลัวที่สุดอะ
หลบไปสิลูก
อือหืออือ
เอ้านี่ไม่ขึ้น มุก
อืม
นี่ไม่ขึ้น
อะไรอ่ะ
ไลน์ไม่ขึ้น อันเนี้ยโอ้มีภาพอยู่เนี่ย
ก็มี user ขึ้นเต็มเลยนะพี่เจน
เนี่ยนี้ดูไม่ได้
สไลด์ทิ้งไปใหม่อีกทีหนึ่ง
นี่บางทีดูไม่ได้เข้าใจ ดูไม่ได้ครับ
เนี่ยพี่เจนมาดูดิ user ขึ้นเต็มเลย
ข้างในโทรศัพท์พี่ดูไม่ได้
อ้าว สวัสดีครับผมสวัสดีครับ มาแล้วมาแล้วใครรอผ้าร่มป้ายใหม่ จัดให้ มีน้อยนะทุกคนบอกก่อนมีไม่เยอะแต่มาใหม่ไง อนุญาตเปิดรีวิวให้
มาได้ละ
ฮะ
ขึ้นเลย
ขึ้นยัง เออ ว่า user มันขึ้นเต็มเลยนะ ที่ช่วงนี้ผ้าร่มค่อนข้างที่จะ หายากแล้วนะแล้วก็ของอะมาน้อยมาก ไม่ได้มาเยอะเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะ ใครที่ขายงานผ้าร่มอะเอาเลยที่ มีป้ายไหนเอาก่อนเลยนะ <laughs> ดีกว่าไม่มีขายนะบอกเลยตอนนี้ผ้าร่มหนู ของมาน้อย แต่ใหม่นะ
อืมใช่
ผ้าใหม่ผ้าใหม่ผ้าใหม่สีสดค่ะ ป้ายเขียวยาวเขียวยาว มันไม่ใช่ผ้าร่มล้วนหรอกมันก็จะเป็นพวกแจ็คเก็ตรวมๆนะคะ แจ็คเก็ต ด้วยอะไรด้วยนะ มีซิปมีสวมเหมือนเดิมค่ะ ขอดูงานก่อนละกันเพราะว่ามาใหม่ ซิปสวมรวมกัน ใครจะรับมาเลยจ้ะ 3,900 นะ เฮ้ย โทษครับ มาเนื้อ เลือกก่อนเลย เดี๋ยวใครจะรับกระสอบรีวิวมาเลย เหนียว เต็มแล้ว
อืม เอ้า
<laughs> จะยื่นให้พี่อีกเหรอ ดูดิเนี่ยมาถึงนี่นี่
บอกแล้วคือนอนน้อย
ครับผมเสื้อผ้าร่มป้ายนี้นะ ลมแรงพี่ น้องใหม่น้องใหม่ค่ะ <coughs> ตัวแรกไนท์ค่ะพี่ ไซส์ก็จะรวมเล็กใหญ่เหมือนเดิมเลยนะ ซิปสวมรวมกันตรงนี้สีสวยมาก ชายหญิงใส่ได้เหมือนเดิมเลยค่ะพี่ 3,900 งานโดยรวมผ้าสะอาดเลยนะ สียังสดผ้ายังใหม่อยู่ค่ะนี่ เป็นงานรวมผ้าเหมือนเดิมไม่ใช่ผ้าร่มล้วนนะ อุ้ยตัวนี้สวย แจ็คเก็ต อะไรอ่ะ พูดไปตั้งเยอะ พูดไปจนเสร็จแล้วพี่ไม่มีเสียง
ไม่ได้ยินเหรอ
โอเคมาแล้วเนาะไป 3,900 นะ ใครรับเอาเลย เดี๋ยวมา
ไม่เริ่มใหม่อ่ะ
มาน้อยมากพี่ทุกคนมาน้อยมาก อุ้ยนี่เลยพี่ มาไม่เยอะ ใครรอผ้าร่มรีบเลย ใครอยากได้นะครับผมกระสอบรีวิวส่ง รวมส่งให้เลย39 3,900รวมส่งให้สำหรับตัวรีวิวกระสอบใหม่ไม่รวมนะ เนี่ยแบบงานแบบ สีดีอ่ะพี่ สภาพดีสภาพใหม่นะอันนี้อะไรอ่ะ หล่อจังสายแคมป์เดินป่าแคมปิ้ง นี่ ใครรับเอาเลย โอ้ ดีนะคุณพี่ผ้าดีผ้าดี ผ้าดีผ้าสะอาด มีซิปมีสวมเหมือนเดิมเดี๋ยวโชว์ให้ดูทุกตัวจ้าเอ้ยหล่อๆเลย นี่เท่นะ นี่ทรงแจ็คเก็ตสวยๆค่ะ โอ้ยอันนี้งานปักนะ ปักหลังงี้ ดูสีได้เลยพี่ดูสีแบบความสดรู้เลย ตัวนี้หล่อมากนี้โอเบ โอเบลายทหารนะครับ ใหม่เลย นี่ ผ้าดีผ้าใหม่สะอาด อันนี้งานสวมเลย มาเลย
สวยเป็นสวย
เออใส่ไว้เนี่ยมันเป็นงานสวม
นะ อะไร
มาเนี่ยเสียง39 39จ้ะ39จ้า3,900จ้า3,900เด้อใครรับเอาเลยเหมียวเอามาก่อน
เอา เอาเหรอ
ใส่ได้ ไม่เอาสวมไม่เอาสวมไม่เอาเอาแต่ คลุมมาก่อนเป็นเซตไป
เบบี้เข้ามา
เบบี้เบบี้มาแล้วค่ะเบบี้มาแล้วสั่งได้เลย
หมายว่าบอกได้เลยใช่ไหมว่า
มาแล้ว
กี่ลูก
ฮะ
กี่ลูก
เขาเอาเท่าไหร่นี่โอ้สวยมากเลยพี่สีสดผ้าใหม่ใครที่อยากได้งานเสื้อแจ็คเก็ตเสื้อคลุมแบบนี้นะคะรีบสั่งเลย มาน้อยนะพี่นะ
เข้ามาเลย สั่งได้เลย
ดูดิ สวยนะ สีดำนี่สวย ไซส์หล่อไซส์ดีเลย เดี๋ยวเอาคลุมเอาสวมไหมพี่ แบบทรงสวมทรงสวมหล่อๆสเวตเตอร์ทรงสเวตเตอร์
ตัวนี้สวย
ทรงวัยรุ่นวัยรุ่นทรงวัยรุ่นอเมริกาคุณพี่เท่มาก
มีข้างใน
นี่ สวยนะบอกเลยกระสอบเนี้ย ใครเอาได้เอาเลยจ้ะตัวรีวิวได้ทุกตัว อันนี้จะเป็นพวกทรงสวมทรงเหมือนสเวตเตอร์นะ ดูดิ จื๊บ มา ผมไม่แขวนไว้ตรงไหนมั่ง อันนั้นนะอันนี้ นะ อันนี้ไม่ต้องอันนั้นอันนี้ไม่ใส่เหรอ ใครรับพิมพ์รับมาจ้า
ทำไมวันนี้พี่เลจัง
ดาร์ตนะนี่ดาร์ตก็มีแบรนด์บ้างพี่แบรนด์มีให้ลุ้นบ้างนะคะ แต่เอาความแบบเอาความสวยความสภาพดีอ่ะ ได้เลยคุณพี่
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
กี่ลูกคะ
รอ
10 ลูก เดี๋ยวช่วงนี้ฝนตก
สนใจสนใจสนใจรับพิมพ์รับเลยค่ะพิมพ์คำว่ารับรีวิวมาเลยเดี๋ยวให้น้องแอดมินรวมยอดให้ค่ะ
แต่ไปเล่นกับน้องนะ หลบสิลูก
อ่ะ
รับรีวิวพิมพ์รับมาเลยรับรีวิวได้เลย จริงพี่สวยเนี่ย
โอ้คุ้มเนี่ย
เท่มาก มันเป็นเสื้อคลุมเสื้อแจ็คเก็ตแบบเนี้ย นี่
ตอนนี้ครับ
ไปรับพิมพ์มาเลย ใครจะสั่งเป็นลูกตรงไหนตรงนู้นเองก็ได้นะ สภาพดีเลยทุกคน ซื้อง่ายขายคล่องเลยนะ เอาไปขายก็เป็นเสื้อคลุมเสื้อแจ็คเก็ต โอ้พัดลมไม่พูด ลมพัดลม รับยัง ยังใช่ไหมโอเคเดี๋ยวโชว์ให้ดูทุกตัวเลยนี่ อุ้ยหล่อตัวนี้เป็นลายทหารนะ วินเทจวินเทจเลย เฮ้ยตัวนี้เท่มากเลยพี่ด้านหลังมันจะมีแบบสกรีนด้วย ใครอยากได้อะไรแจ้งเลยนะอุ้ยนี่ ตรงสเวตเตอร์ ลืมพี่ใส่รองเท้าเดินเข้ามาเลย ดังนั้น น้องใหม่นะจ๊ะป้ายน้องใหม่นะ แต่สะอาดพี่สะอาดเท่มากเลย
เสียทำไม เสียทำไม
โอ้โห เท่อะผ้าอย่างดีเลยพี่ผ้าอย่างดีเลย ใส่คลุมขับรถมอเตอร์ไซค์นะสีส้มสวย กันแดดกันลม ใส่เดินทางไปไหนมาไหนนะคะ ช่วงนี้ผ้าร่มไม่ค่อยมีของเลยพี่เห็นไหมหนูไม่ได้รีวิวผ้าร่มเลยนะ เพิ่งได้มาเนี่ยแหละเนี่ยสวยดำแดง สกรีนหลัง เท่เท่ นี่นี่ก็สวย ขอคนที่อยากได้แบบว่างานสะอาดงานโอเคเลย พี่ไม่ต้องไปทำอะไรเยอะ จัดได้เลย ป้ายนี้ ผ่านผ่าน แต่มีบางตัวที่แบบต้องไปทำซิปเพิ่มนะคะ น้อยพี่ไม่กี่ตัวหรอก คนที่ชอบความเป็นแจ็คเก็ตความแบบ สวยงาม เอาไปเลย ลงยังโอเค ใครสนใจนะคะ แคปหน้าจอมาสั่งเลย ป้ายเขียวยาวนะ 3,900 บาทเท่านั้นจ้า